เชิญครับหัวหน้าตอนนี้เลยครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับขอบคุณที่ไว้ใจและก็รักผมอุตส่าห์พาผมมาออกรถด้วยนะครับหัวหน้าครับเมื่อคืนเราเล่นมุกเนี่ยมันฮามากเลยนะครับหัวหน้าปูส่งผมจะเต็มมันฮาจริงๆนะฮะเทียนมี มี เทียนมีแต่ทูบ
ไม่มี
เฮ้ย เทียนนั้นมีแต่ถูก
ไม่มี
เฮ้ยเทียนมีแต่ทูบ
ไม่มี
ชอบจริงๆเลยครับหัวหน้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจี๊ยบใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเจี๊ยบจำนุ้ยไม่ได้เหรอ
ทำไมจะจำไม่ได้กันนุ้ยเพื่อนผม
เอาเพื่อนกัน
ใช่
แล้วเจี๊ยบอยู่ใครอะตอนเนี้ย
อยู่กับพี่ออสครับ
พี่ออส เรียกไอ้นี่ว่าพี่ออสเห็นมันดังนิดดังหน่อยนี่ไปเกาะมันอาศัยมันทำมาหากินแล้วเหรอเนี่ย
นุ้ยพูดอะไรวะเกาะเกิดอะไรเขาเรียกว่าร่วมงานเว้ยตั้งทีมทำมาหากินด้วยกันเว้ย
ทำมาหากินเจี๊ยบก็มีคณะของเจี๊ยบเองทำไมต้องไปไปเล่นกับไอ้ออสมันนะ
อยู่คนเดียวรอดได้ไงเราถ้าไม่มีพี่ออสผมอดตาย
เรียกพี่ออสด้วย
ก็พี่ออสไงทำไมมีปัญหาอะไรวะ
ศักดิ์ศรีไม่มีเหลือแล้ว
เราอยู่กับพี่ออสเราเสียหายตรงไหนอ่ะเขาพาเรามีงานใช่ไหมพี่ออสพี่ออสหิวไหมครับ
หิวครับ
ดูตัว
เจี๊ยบยะ
รอรอออกก่อน นี่ต้องดูแลกันนะฮะ
จิบแรก
ไม่จัง
หวานจัง
หวานจัง
อ้าวเดี๋ยวจิบที่สอง จิบที่สอง
หวานจัง
หวาน
ก็ยังหวานอยู่
มันจะหวานสักกี่จิบ
มันนอนก้น
จิบที่สาม
หวานจัง
เอาให้เป็นเบาหวานตายไปเลย
โอเคเอาหวานตายเลย
โอ้โห
มีแต่มึงเท่านั้นแหละที่ยอมคนอื่นเขาไม่ไปยอมหรอกไอ้ไทย
อะไร
เอาพี่ไปอยู่ด้วยนะ
เอาไปอยู่ไหนอะ
อยู่คณะด้วย
ผมไม่ทำคณะ
เอาแล้วทำอะไร
ผมอยู่กับพี่ออสเขา
เฮ้ย
ผมอยู่คณะพี่ออส
มึงก็อยู่กับออสเหรอ
เอางี้มุกภาษาอังกฤษดีกว่า
ได้เลย
อย่างผม
แอร์
หัว
แอร์
ตา
อาย
จมูก
บุบบี้บุบบี้
จมูกบี้ไป
พูดไม่ชัดครับเขาคือตัวปูที่เก่งที่สุดชัดเจนที่สุด
ถูกต้อง
ใครอยากเป็นเศรษฐี
เฮกที่เฮกที่
ใครอยากขี่รถทัวร์
เฮกที่เฮกที่
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
เฮกที่เฮกที่
ใครอยากตัวหุ้มทอง
เฮกที่เฮกที่
ใครอยากเป็นหมา
ใจไทยใจไทย
เอ้ย
ชัดไหมชัดเจนไหม
ดูเขาเล่นเข้ากับผมมากกว่านะ จิบแรก
จัง
สำลัก
อาจารย์ออสครับเข้าตับของเราครับทั้งหมดแถวตรงไป
จัดแถว
ทั้งหมดจัดแถว ออส
ไปสั่งเขา
ออสเป็นตัวปูออสเป็นคนสั่งพวกเราทำ
อาจารย์ออสอาจารย์ออสตรงเองเลยอ่ะ สั่งให้พวกผมสั่งให้พวกผมอาจารย์ออส
สั่งพวกเราครับอาจารย์ออสยืนข้างหน้าครับ
มา
ทั้งหมดแถวตรง
หมดแถวตรงเลย
สั่งพวกเราครับ
หมดแถวตรง
พี่นุ้ยมึงต้องทำให้ดีกว่า
อาจารย์ออสไม่ต้องตรงเขาเล่นได้จริงเหรอได้ครับจัดแถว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 อยู่ตรงท้ายไงไปเรื่อยๆไปทั้งหมดแถวตรง มากี่คนหัวแถวนับหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
นับเป็นภาษาอังกฤษหัวแถวนับ one
two
three four
five
เขาได้
นับเป็นภาษาจีนหัวแถวนับเจ็ด
ตะเกียบ
ข้าวต้ม
ข้าวหลาม
ความใหญ่
ข้าวหลาม
ตั้งแต่เล่นตลกมาไม่เคยมีข้าวหลาม เจ๊กตะเกียบข้าวต้มเช็คบิน อะไรก็ว่าไป
กุ้ง กุ้งแห้งไข่เค็มที่อะไรก็ได้ไอ้ไอ้นี่มาข้าวหลามก่อน
เออ
ข้าวหลามบางใหญ่
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.